มาพี่น้องสวัสดีมากินข้าว กินข้าวกับเดอะแกงคือเก่าล่ะ สวัสดีรอบนึงแล้วล่ะ
นานแล้วใช่ไหมที่ไม่ได้
เอาข้าวไปทางพี่ตาตีหน่อย
ผมน่าจะถึงแล้วส้มตำเนี่ยคุณนาย
พัก ที่นี่
อร่อยไหมที่ทักส้มตำเรา
อืม อร่อย
ที่พี่ไม่ค่อยพูดเดียวเลย
น้ำเธอมี ต้มไก่ยัง
เดี๋ยวถึงไม่เป็นไร
มาเด้อพี่น้องตับมาหุ้งเสร็จปูดอง ต้มไก่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ปูมาจากไหน阿拉斯ก้าใช่ไหม
ใช่
น้ำเอาเอาย้อนลงหน่อยนึง
จาก
ย้อนขามันน่ะ ดึงขามันลงหน่อยนึงเออ เออพอละเออ
จากแม่น้ำอเมซอน
มันก็จะให้ดึงขาหนู
อันนี้ของใครอ่ะนี่แล้วเหรอ
เออไว้นั่นแหละเอาไว้ใส่กระดูก
ใส่กระดูก ทีมนู่นเนี่ยคือว่าเสียบพอเสียบแค่
แสบแต่แสบว่า
กำปู
น้ำเธอมีอะไร
อืมข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียว มีแจ่วบองแจ่วบองอยู่นู่น
ไปทำเองเหรอ
นะ
ทำเองทุกอย่าง
เลิศ
แค่นี้
ก็เนี่ย จะทำแจ่วบองขาย ให้โจมาไลฟ์สดขายให้
ใครทำ
ทำเอง
เออ
ชิมดูแล้วก็จะทำน้ำพริก
อ่าน้ำพริกเมลาตี
ใช่
ขายอะไรขายเฉพาะในอังกฤษหรือว่า
อบตเมืองบาส
อ่า ส่งกลับไปเมืองไทยจะคุ้มค่าค่าส่งหน่อย
ให้ขายเฉพาะที่นี่ใช่ไหมน้ำ
อืม
อะไร
ที่เห็นตะไคร่กับกล้องไม่เห็นมือ
เออให้เห็นเจ้านั่นนะพ่อเลยอะ เอาแมงมุมปะ
ได้ละสองตัว
น้ำเธอไม่เอาแมงมุมอ่ะ
เอาอยู่
ดองเองนะอร่อยมากเลย เดี๋ยววันนี้เขาก็ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็มาให้อีก
ลงเรือเหรอ
อืมจะไปลงเรือ
จะทำงาน
ได้ปลาได้มาเยอะแยะ
จะทำ
มาดีหน่อยกินข้าวมัวแตะคุยกัน
หมุนตีนกล้องไปทางพิรัตตีหน่อย
ทำยังไงไม่เอา
จะได้เห็นหมดเออ
เออแบบนี้
หมุน
เออนั่นละนั่นแหละพอดีแล้ว
หมุนหมุนโหลดเนี่ยมันเห็นว่าทุกคนเนี่ยขอก็อยากเห็นอยู่
อืม
ขอก็อยากเข้ากล้อง
โอ้หนาโลหลู
เอ้า หันมาฝั่งเรา
เออเนาะ
อืมหันมาฝั่งเราว่าง แล้วสวัสดีครับกันด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทัก
ทานข้าวครับ
เพิ่งเพิ่ง <coughs> ผมได้จะมาจากเมืองไทยได้อาทิตย์หนึง
แมน
จะเลยมาซุ่มเข่ากันจ้ะ
ถามพี่รักว่าแซ่บบ่ ตำส้มตำได้เรื่องอยู่นะวันนี้ เนาะ
แล้วกองมันเหนียวไหม แล้วออกเหนียวหน่อย
แล้วกว่าเถอะนะ
ได้ไหม
ทักทาย
หนูคิดว่ายายผสมกับไอ้ไอ้ตัวเหลือง
เหลืองกรอบ
นี่จะทำได้เหรอ
อันนั้นกรอบ
ๆเนี่ย
กรอบจริง
เออ
เรากินประจำเนาะพี่รัก
อืมกรอบตามบ้านที่บ้าน
ต้องไม่ต้องไอ้ตัดไอ้นี่แหละตัดน้ำตาล
กำลังอบซี่โครงหมูอยู่ ลืม อาหารเสร็จแล้วเพิ่งนึกได้
โอ้ไปกินอยู่พูน
ลงไลฟ์หรืออะไรเนี่ย
โอ้ไปกินในพาร์ค
อืม
พี่โจ
มันหนูเต็มนะ
อ่าสด
อ๋อ
อาหาร
เอ้คลิป
ก็ยังว่ามันไม่มีคนเข้ามาคุย
<laughs> ถ่ายคลิปถ่ายนี่คลื่นมันไม่ค่อยมีสัญญาณไม่มี
นะ
ไปใช้หมกม่วงเออหมกม่วงมาโทษพี่น้องเนี่ย
อืมอยู่เลย ตัวเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกบ่ได้ให้เราเอาถุงพลาสติกออก <laughs> เพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าว่าม่วง
อะไร
ทำไมไม่เอาออก
ไม่เห็น
ใช่ไหม
พ่ออย่างนี้กระเป๋าผมครับ กระม่วง ไม่กระเป๋า
กินแกงเห็ดปวกบ่ได้กินพี่น้องกินแกงเห็ดนี่ก่อนนี่
อืม
เห็ดปวกกำลังออกที่บ้านเฮาว่าหันเห็ดเพาะ
เออเอามะม่วง
ก็ดูว่ามันลูกใหญ่ขนาดไหนเนาะพี่ทักษ์แล้วมันจะได้อะไรมาใช่ไหมมันจะของนั่นไง อะ
ป้า ต้นจากบ้านมา
เจ้าเพิ่นเมืองเพิ่นบอกม่วงมาจากเมืองไทยพี่น้อง
เจ้า เจ้าก็ให้เพิ่นเบิ่ง
พันธุ์อีหยังบุนี่ ข้าวข้าว
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
พันธุ์แอปเปิ้ลเหรอ
อืมได้ยินเขาว่านะ
มัน
อยู่บ้านเจ้าบ่
ใช่ปะ
เมียน
ลูกง่ายหนึ่ง
โอ้ยนี่เห็นไหมมันสุกแล้วมันแตก
ไง
หน่วยบางใหญ่นะพี่น้องว่าเป็นบางฮุงนี่นี่ หมักม่วง
อ๋อพี่โจถ่ายแบบนี้แล้วพี่โจก็ไปเอาไปพูด อัพเลยเอง หนูเคยทำหนูทำเหมือนกัน
มันมีเสียงอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เสียงเข้าอยู่แล้ว
ไม่เราต้องไป cover เองเพราะว่าบางทีมัน มันไม่มีเสียงนะ
มันมี
เหรอ
เขาได้ยินหมดแล้วเราพูดอะไรกัน <laughs> ไม่ต้องกลัว
อ่ะวันนี้ไม่มีคนพูดเลยใช่ไหม
กินไงหิว
อืม
เออ
พออิ่มหนังไก่
อืม มันก็กินเอากินเอา
ครับ
มันเหินมิ้นเหิน
อืม
อืม
เหม็นหืนมาก
มัน มันหมดอายุแล้วเนาะ
มันไม่มีวันหมดอายุหรอก
อะไร
มันอับไอ้ไอ้กลิ่นมันอับ
หนังไก่
มี
กลิ่นทอดอ่ะ
เหรอ
มีแต่เขาไม่ลงให้หา
จริงเหรอเออมันไม่มีหนูหาเนี่ย
อ่า
พี่พี่น้องเรียกออกมา ปลาร้าสับฝีมือแม่ลาตี สูตรแม่ลาตี
แซ่บ
กินแล้ว
อ้วนดี
ทำไม
ก้อยผัวดี สูตรสูตรปล่อยผัว ปลาร้าสับสูตรปล่อยผัวของแม่ลาตีอ๋อ ยกไข่เล่า
ปีนี้ไม่ได้กินดองกระเทียมเลย ดองผักเสี้ยนก็เห็นแต่เจ้าไปเก็บ
ไอ้ กระเทียมป่า
ว่าที่ดองไว้ให้กินอยู่แต่ว่ามันเอาออกมาแช่แข็งแล้วมันก็มาเสียเพื่อเขา
เนี่ย
ไม่ได้ไปพาไปเก็บหอยเหมือนตอนนั้นเนาะ
อืมเนาะ
ไปไหม
มันขึ้นแล้วนะหนูเห็นคนไปเก็บอยู่
ไปเก็บอะไร เก็บยัง
เก็บหอย
หอยนะ หอยเอาไปเก็บอะ
เอาที่ใหม่
ฮะ
ก๊อปมาไว้แล้ว
เนาะ
อืมเอาที่ใหม่
เขาไม่ว่าห้ามใช่ไหม
อันนี้ไม่ห้าม
อืม
ไม่ห้ามจับเลย
อืม เจ้าไปจะถ่ายคลิปไปต้นไก่เด้อ
ก็ไม่ต้องเอาคนที่ไม่กล้าลงจากรถไป <laughs> เพราะเสียพลังงาน <laughs> ต้องเอาคนที่กล้าแบกกล้างม <laughs> อย่างพี่โจ แบกจนถุงไอ้ฉีกอะ
เราต้องหาถุงที่มันแน่นหนา
ฝนก็ตกโอ้ยทุลักทุเลเนาะ
แต่ไปรอบสองนี่ไปกับใครไปกับไอ้ป๋อมใช่ไหม น้ำไม่ไหล
มันหนูไม่ได้ไปแต่หนูไอ้นี่บอก
น้ำไม่ได้ไป
ที่ไป
โอ้แม่เจ้ากระโดดลงไปนี่โคโลเคเล่เลยไม่ต้องโดนน้ำเลย
ใช่ไหม
อืม
จนช่วงเวลามันขึ้น
ไปที่เดิมเหรอ
ไปที่เดิม
แต่ก็ลองถ่ายรูปอยู่
โดนถ่ายรูปเหรอ
อืม
แต่เขาก็ถ่ายรูปขู่ไปอย่างนั้นละมั้ง
อืมใช่
คงไม่นี่หรอก ถ้าไม่งั้นก็ก็
ถ้าต้องโดนปรับก่อนก็จะรู้
อ่าว่าไป
ไปลงไอ้ในหมู่บ้านเขาปะ
ไม่ใช่ประเทศอะไรอะไรที่ว่าเขา
เหมือนแบบ
private เขาไงเราก็ไปที่
ใช่ใน
ประเทศที่ว่า
private
หมู่บ้าน
เขาเขารณรงค์ให้คนกินหอย
ไม่หรอกปกติแล้ว ถ้าเราไม่ไป private
ไม่เขารักษาไง
อิตาลี
เดนมาร์ก
ปูด้วยเห็นไหมปูอิตาลีปูม้าน่ะ
เดนมาร์กหรือฟินแลนด์
เขารักไอ้ อะไรนะเขารักษาอะไร
ธรรมชาติคือเขาแบบว่า
อืม
เพราะมันเยอะเกินไง
สิ่งแวดล้อม
เขาให้เอาไปกินได้แต่ว่าเขาห้ามเอาไปแบบเหมือนแบบเอาไปเป็น
จะมีเย็นเหรอ
จำได้
กระสอบ
เขาไอ้ที่ว่าเขาบอกว่า one whole house คือไฟกิโลใช่ไหม
อืม
หนูก็บอกว่าฉันมาคนละบ้าน <laughs> ไปยืนเถียงเขาอีกแล้ว
วันนี้เขามีจำนวนให้ครับแต่ประเทศประเทศนั้นเขาให้กินได้เท่าไหร่ก็กินไปเลย
เรื่องอ่ะ อืม
แต่ละประเทศไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่า
แต่มันหวานเนาะ มันหวานเนาะ
บางอย่างมันก็เป็นประโยชน์เยอะเกินไปก็เป็น
อืม
ใช่
ภัยต่อ
อ่า
อร่อยจริงๆหอยอะเนาะ
ธรรมชาติ
อืมมันหวาน
อืม
ตัวเล็กๆอะเนื้อเต็มฝาเลยอะ
ตัวใหญ่สู้ตัวเล็กไม่ได้เลย
อ่า ซื้อตัวหนึ่งสามปอนด์
หอยแครงอะเนาะ
อืม
หอยน้องหอยนางรมเนาะ
เนี่ยก็ไอ้ร้านอะไรนะ สแกลลอปอะ สแกลลอปเชลอะ
ใช่แพง
อืม สแกลลอปเชลอะ
อะไรก็ช่างถ้าได้เข้าร้านขึ้นห้างแล้วไม่ต้องพูดถึง
มันก็เหมือนตะเค้กว่าให้เธอแหละเธอไปเก็บหอยแต่ฉันไม่เคยได้เห็นหอย
ใช่ไหม
เออแกไม่
ไม่เคยเอาไปให้เขากิน
แกไม่ชอบกินไง แกไม่กินไงมันแบบเออให้แกลองแกแบบอื้อมันเรื่อง
เอาเหนียวนั่นมันกินดีมันเหนียวเนาะ
ฝรั่งเขาไม่ค่อยกินหรอกนะ
อืม
ทีนี้โจทย์แล้ว
อืมอันนี้ข้าวเหนียวโจอันนั้นก็นิ่มคือกันนั่น
ตอนหนูไปสเปนไอ้งวดที่แล้วไปบาร์เซโลนา มันเป็น market ใช่ไหม market โอ้โหมีทั้งหอยมีทั้งตีนไก่โอ้ สุดยอดเลย
คิดถึงคิดถึงบ้านทันทีแล้ว
อืม
ถ้ามันใกล้นี่หอบมาเลย
ขาย แล้วหนูเอาไอ้ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเองเนาะ
อืม
แล้วหนูไปกินแต่เช้าเนาะแล้วมันเผ็ดๆด้วยเนาะพอหนูเปิดฝามากินกระเทียมออกเนาะ คนข้างๆเขาก็หัวเราะเขาก็แบบไอ้นี่เนาะ
ก็บอกแล้วแล้วจะไปแล้วจะไม่ให้พี่กินแต่นี้นะไปพัก
พอหนูกินไปได้สองตัว <laughs> พอหนูกินไปสองตัวหนูแสบท้องเลย มันเช้าจัดไง หนูตำแบบพริกไปสดๆอะ
ว่ากินไทยเฮิร์บ
ฮะ
ไทยเฮิร์บ
อะไรเหรอ
อ้าวก็เป็นแต่เขาส่งไว้แท้
อ่ะ อิ่มหมดเลย กินยังละเฝ้ากินได้เพิ่น
กินไปน้ำมันนิมิตไปน้ำตี
อืม
เดี๋ยวจะเชื่อมไหมปึ๊ก
กรอบๆใช่ไหมล่ะ
อะไรอะที่มันไปกระโดด
เชื่อมจิต
อะไรนะ
จน ไอ้ธนูอ่ะ
อืม
โอ้ยอย่าเดี๋ยวเขาฟ้อง
ฟ้องมาเลยอยู่อังกฤษ
อืม
หนุ่มกัญชัยยังโดนนะที่ดูเราภาษาอะไรเราคนธรรมดา
ไม่เกี่ยวคนธรรมดานี่เราเล่นจัดนะ
โดนเท่าไหร่โดนสิบล้านใช่ไหม
ไม่รู้
จังไปเสียค่ะ
ฮะ แต่ก็เสีย
ได้แบกกะเพรามาแต่ใส่
กับข้าวพิทักษ์
มาแต่บ้านปะ
ฮะ
นางถึงได้อยากกิน
มาแต่บ้านปะแบกกะเพรา
ใช่
ปลูกเอง
ปลูกเองจ้ะทุกอย่างออร์แกนิก
อื
หลังบ้าน
จริงเหรอ
มจะมาเลือดแท้
จิ้มดิ
อืม
หากินบะฮุ่งแล้วแบบนี้เขาโบราณปลูกบะฮุ่ง
กวดน้ำเนื้อสูตร
ปลูกยังไงดอกขึ้นไวจังเลย
ปลูกมะละกอทำไมไม่ขึ้นดอกเร็วเนาะ
เอาที่สิไม่อิ่มไปเถอะ
อิ่มแล้ว
ถ้าหนูเริ่มหนูเริ่มหนูลืมเอาไอ้
พี่ทักกับกินเข่าไว้
น้ำหนักขึ้นเยอะ
เม็ดมะม่วงพี่ทักมาเลย
อุ้ยเหรอ
อืม เมื่อเช้าตะเค้กถามอยู่บอกเธอห่ออะไรไว้บอกอ๋อเม็ดมะม่วงพี่ทัก
เม็ดมะม่วงอันไหนที่เราซื้อซื้อมานั่นหรอ
โอเคนะพี่น้อง
ใช่
เดี๋ยวกินนี้เสร็จเราจะไปกินต่อกันอยู่ในสวนผัก
แล้วบอก
อันวิกตอเรียเหรอ วิกตอเรียพาร์ค
วิกตอเรียพาร์ค
จะไปนั่งปิกนิกกันที่ park ต่อ
เขาจะตัดกี่โมง
ไปแล้วจ้า
สวัสดีครับ
ปิดให้หน่อยหญิง